ในครั้งนี้จะมานำเสนอเกมยอดนิยมอย่าง Monster Hunter ถ้าพูดถึงเสน่ห์ของ Monster Hunter คือมหากาพย์การล่ามอนสเตอร์ขนาดยักษ์ แต่ที่จริงแล้วยังมีเบื้องหลังที่น่าสนใจอีกมากมายที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ในครั้งนี้จะมาเจาะลึกเบื้องหลังความลับที่ซ่อนอยู่ในรูปแบบการออกแบบอาวุธ และการออกแบบระบบนิเวศ ถ้าคุณรู้เรื่องพวกนี้ไว้ก่อนจะทำให้เกมสนุกขึ้นอีกอย่างแน่นอน มารับชมเบื้องหลังเหล่านี้กัน Monster Hunter เป็นซีรีส์แอคชั่น อาร์ พี จี ยอดนิยมที่พัฒนาโดย Capcom ผู้เล่นจะกลายเป็นฮันเตอร์ออกล่ามอนสเตอร์ขนาดยักษ์ ลักษณะเด่นคือการสร้างอาวุธโดยใช้วัสดุของมอนสเตอร์ ซึ่งมีอาวุธหลายประเภท สามารถเล่นได้สูงสุด สี่ คน หลังจากเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ปรากฏตัวบนแพลตฟอร์มต่างๆ และดึงดูดแฟนๆทั่วโลก การอัปเดตและการจัดอีเวนต์อย่างต่อเนื่องเป็นปัจจัยที่ทำให้ได้รับความนิยมเช่นกัน มาแนะนำเบื้องหลังของ Monster Hunter กัน อาวุธใน Monster Hunter ไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็เท่และมีเอกลักษณ์ จริงๆ แล้วการออกแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งที่คาดไม่ถึง เช่น ดาบยาว หรือดาบโอกะ สายฟ้า ปรากฏใน Monster Hunter ภาค Portable ทรี อาวุธนี้ทำจากวัสดุของจินโอกา ซึ่งอาจชวนให้นึกถึงกรงเล็บอันแหลมคม แต่จริงๆ แล้วคอนเซปต์คือสายฟ้า จินโอกาโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่เท่ แข็งแกร่ง เหมือนกับหมาป่าสีขาวและเทพเจ้าสายฟ้าผสมกัน ตอนพัฒนาครั้งแรกดูเหมือนว่าเป็นการออกแบบโดยใช้วัสดุของจินโอกาโดยตรง แต่หลังจากที่ทีมพัฒนาแสวงหาความเป็นจินโอกา ความคิดที่ว่าจะมีสายฟ้าอยู่ในดาบก็ถือกำเนิดขึ้น ดาบพุ่งสายฟ้าและเอฟเฟกต์การฟันทำให้ฮันเตอร์รู้สึกเหมือนกำลังใช้พลังของจินโอกา จะขอแนะนำอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจ The Miracle ปรากฏใน Monster Hunter โฟร์ พองแมลงเป็นอาวุธพิเศษที่ใช้ควบคุมแมลง และดูดพลังจากมอนสเตอร์เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้ฮันเตอร์ขณะต่อสู้ The Miracle เป็นอาวุธที่น่ากลัวที่ทำจากวัสดุกอลมากาล่า กอลมากาล่าเป็นมอนสเตอร์ที่น่าขนลุก ลำตัวสีม่วงดำ และมีปีกขนาดใหญ่ The Miracle ที่สร้างจากกอลมากาล่า จริงๆ แล้วมีคอนเซปต์มาจากไวโอลิน ความจริงแล้วมีการใช้เสียงไวโอลินในเพลงประกอบของกอลมากาล่า นอกจากนี้ก็มีแนวคิดที่ว่าการเคลื่อนไหวของ The Miracle นั้นคล้ายกับการเล่นไวโอลิน รูปร่างที่งดงามของกอมอกาลากับไวโอลิน ผสมผสานกันเป็นดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกลึกซึ้งอย่างยิ่ง นอกจากนี้ค้อน Lightbreak Hammer ปรากฏใน Monster Hunter World ภาค Iceborne อาวุธนี้สร้างขึ้นจากวัสดุของเวอร์คานา มังกรโบราณสวยงามพร้อมเกราะน้ำแข็ง เป็นหนึ่งในอาวุธที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนื่องจากมีรูปทรงสวยงาม อาวุธที่สร้างจากมอนสเตอร์ตัวนี้ Lightbreak Hammer ได้รับการออกแบบจากคอนเซปต์แท่งน้ำแข็ง ดูเหมือนว่าพลังทำลายล้างของค้อนและความสามารถของเวอร์ฮาน่าคือความเยือกเย็นและความคมของแท่งน้ำแข็ง เสียงอันทรงพลังที่สร้างสีสันให้กับโลก Monster Hunter ความจริงแล้วเสียงร้องของมอนสเตอร์เกิดขึ้นจากหลายๆอย่างมาผสมกัน เช่น เสียงร้องของ Leores กล่าวกันว่าใช้เสียงร้องของสัตว์ป่า คือเสือและสิงโต และยังใช้เสียงร้องของมนุษย์อีกด้วย ลีโอเรสเป็นมังกรไฟเปลือกแดง มีปีกขนาดใหญ่ เป็นที่รู้จักในนาม ราชาแห่งท้องฟ้า จากการเพิ่มเสียงร้องของมนุษย์ ทำให้สามารถแสดงความกลัวและความตกใจได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ฉันยังรู้สึกประหลาดใจเมื่อรู้ว่ามีเสียงร้องของมนุษย์อยู่ด้วย นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าเสียงร้องของลากิคุสมีเสียงของโลมาด้วย ลากิคุสเป็นมอนสเตอร์ลำตัวสีน้ำเงิน มีเปลือกหอยอยู่ด้านหลัง ซึ่งกักเก็บไฟฟ้าที่สามารถคายประจุไฟฟ้าได้ นึกไม่ถึงเลยว่าร่างกายเท่ๆแบบนั้นจะใช้เสียงน่ารักของโลมา แต่นี้ก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ไม่มีใครรู้ว่าจริงหรือไม่ การออกแบบมอนสเตอร์มีคอนเซปต์จากสัตว์และสิ่งมีชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง เช่น เอียงคุกคูออกแบบโดยอ้างอิงจากไก่ฟ้า ลักษณะเด่นของไก่ฟ้า เช่น สีของหงอน ขน และท่าทางการโจมตี ก็ได้รับการถ่ายทอดออกมาอย่างละเอียด นอกจากนี้ เนอร์ซิลล่ามีคอนเซปต์เป็นแมงมุม ระบบนิเวศของแมงมุมได้รับการบูรณาการอย่างชาญฉลาด เช่น วิธีใช้ด้ายจับเหยื่อ และวิธียึดเกาะเพดาน นอกจากนี้ยังมีโชกุนซีนาทอลที่มีต้นแบบมาจากแมงดาทะเล ลักษณะเด่นของแมงดาทะเลคือ ดีไซน์กระดอง และการโจมตีโดยใช้กรรไกร พอได้ยินแบบนี้ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าไม่ว่าตัวไหนก็คล้ายๆกันอยู่นะ เหล่ามอนสเตอร์ในโลกนี้ไม่ใช่แค่ต่อสู้กันเท่านั้น พวกมันมีระบบนิเวศที่ซับซ้อน เช่น ความสัมพันธ์ระหว่างการกินและถูกกิน และความขัดแย้งในดินแดน ลัททาลอสและลาเทียนส์มีลักษณะเหมือนมังกรที่มีกระดองสีเขียว อาศัยในรังและอาณาเขตร่วมกันในฐานะสามีภรรยา ลาทาลอสมีแนวโน้มที่จะมีขนาดใหญ่และแข็งแกร่งกว่าลาเทียนส์ นอกจากนี้ คูรุเปโกยังเป็นมอนสเตอร์ขนาดกลางที่มีสีสันสดใส รู้จักกันในเรื่องการขยายกระเป๋าหน้าท้องและการส่งเสียง จริงๆแล้วมันมักจะเลียนเสียงของมอนสเตอร์ตัวอื่นๆ และเรียกมอนสเตอร์ตัวนั้นออกมา มันคงจะเหนื่อยมากตอนที่คิดว่าใกล้จะเอาชนะได้อยู่แล้ว แต่จู่ๆ เดวิลโจดันถูกเรียกออกมา เอมิลโจเป็นนักล่าที่น่าสะพรึงกลัว มีนิสัยโลภและดุร้ายอย่างยิ่ง ชอบล่ามอนสเตอร์ขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีสงครามระหว่างมอนสเตอร์อีกมากมาย มันน่าตื่นเต้นมาก เหมือนดูการต่อสู้ระหว่างไดโนเสาร์เลย อีเวนต์ของ Monster Hunter ต่างๆ ถูกจัดขึ้นทั่วโลก ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีเปิดตัว Monster Hunter ภาค Iceborne ที่กรุงเทพ สถานที่จัดงานคือ ร้านเกม Open Source ตั้งอยู่ในห้างในกรุงเทพ มีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ Monster Hunter จำหน่าย และมีแฟนๆ มากมายมาเยี่ยมชม นอกจากนี้ยังมีอีเวนต์ระดับโลก Now Carnival สองพันยี่สิบสี่ ชิบูย่า จัดขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นอีเวนท์ที่ยอดเยี่ยมที่มีผู้เล่นทั้งจากไทยและจากทั่วโลกมาเข้าร่วมที่ญี่ปุ่น คุณมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ในครั้งนี้เราได้แนะนำข้อมูลเบื้องหลังต่างๆ การออกแบบอาวุธ เสียง ระบบนิเวศ และต้นแบบมอนสเตอร์ Monster Hunter ไม่เพียงแต่เป็นเกมแอคชั่นที่ยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นเกมที่ใส่ใจในรายละเอียดเป็นอย่างมาก ลองใช้เป็นข้อมูลอ้างอิง และขอให้สนุกไปกับ Monster Hunter มากยิ่งยิ่งขึ้น มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้บ้าง เขียนคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิป ขอบคุณทุกความคิดเห็นหรือข้อความที่เขียนเข้ามา นอกจากนี้ใต้คลิปมีลิงก์ Account โซเชียลต่างๆของทางช่อง สามารถเข้าไป Follow กันได้นะ Channel นี้นำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคนไทยที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น อย่าลืมกดปุ่มติดตาม Channel ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้ สวัสดีค่ะ